กราบสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็มาหาเบิงข้างเรา ที่สิจัดงานเนาะพี่น้องเฮาแม่นี่
Yeah, but just stand here.
โอ้ สี่ขวด แต่ว่ามันเอียงดอกพี่น้อง อันนี้คือกัน ก็สิมีไวน์ขาวเนาะพี่น้องแล้วก็อันวอดก้า นี่ขวดตะหักตะหักเลยนะจ๊ะ อับสลูท เบิ่งพี่น้อง ตรงนี้ซุ้มนี้ก็สิเป็น พวกเหล้า พวกเบียร์นะจ๊ะเนาะอันนี้สิไฮนาเก้นบ่เนี่ย ไฮนาเก้นก็มีพี่น้อง ไฮนาเก้นคาสเบิร์ก คาสเบิร์กมี หาเบิ่งเบียร์สร้างก่อน โอ้สร้างเบียร์บ่มีพี่น้องสร้างเบียร์สิมีน้ำมันคุบ อยู่นี่บ่มีสร้าง มีแต่ไฮนาเก้นนะจ๊ะเนาะ
Nej precis, jag tänkte något men ändå lite syra där för att ändå möta upp liksom.
อืม อันนี้ก็สิเป็นเบียร์บ้านเขาล่ะจ้ะพี่น้อง ซุ้มนี้สิเป็นเบียร์บ้านเขาเจ้า อ้อ อันนี้ก็สิเป็นไวน์ ไวน์แดงนะจ๊ะเนาะแถบนี้สิเป็นไวน์แดงไวน์ขาวไวน์แดง อืม มีหลากหลายพี่น้องมีหลากหลายยี่ห้อ พาลาโซ อันนี้ก็สิเป็นไวน์ของอิตาลีนะจ๊ะเนาะ อืม เนี่ยอิตาลีไวน์ from อิตาลี
Exakt, den har man ju ändå koll på. Så nej då, det tror jag absolut.
Mycket bra.
อืม ป๊าดไวน์พี่น้องเอ้ยสิเอายี่ห้อใดก็ซะมาหลายแต่พุ่น เลือกบ่ถูกเลยจักยี่ห้อใดแซ่บบาดนี้พี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปหาเลือกอัน เบียร์เหล้าไวน์กันเด้อพี่น้อง จักสิเอายี่ห้อใดจ้าไปกินไปดื่ม สำหรับอันมื้อแลงกินสเต็กกับพ่อใหญ่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า